สวัสดีค่ะ ต้องเนี้ยตอนนี้ทำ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 แต่เวลา แน่ ยาวหาย เดี๋ยวนะ อะไรนะ ไม่คือไม่ไง ไม่คือไม่ ไม่ใช่ก็คือ ไม่ใช่ ถ้าเว้นวรรคไง ถ้าไม่ใช่เว้นวรรคคือใช่ ถ้ามีคำต่อท้ายไม่ใช่ค่ะ ก็คือไม่ใช่ค่ะ เออ แล้วไงต่อ แล้วก็ <coughs> ฉันจะทาครีม <laughs> เดี๋ยวฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง ก็ถ้าเป็นฉันนะ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันว่าแต่งแค่แสนเดียวพอ อืม แล้วฉันชอบใส่ทองคำ ไม่ชอบใส่ทองคำขาว ฉันรู้สึกว่า แบบ ฉันไม่รู้นะความคิดฉันคือคนจีนสมัยก่อนนะทองคำขาวนะจะไม่ได้เลยนะ ไม่จำเป็นคือแบบต้องแท้ไง ต้องของแท้ทุกอย่างต้องแท้ ไม่มีคือแค่ไหนก็แค่นั้น ต้องแท้ของต้องแท้ไง อืม พวกเพชรพวกพลอยอ่ะ ฉันไม่ชอบฉันดูว่ามันเป็นกรวดไร้ค่าเข้าใจปะล่ะ ก็ดูอย่างเช่น <laughs> มหาวิทยาลัยเข้าใจปะล่ะ <laughs> ก็คือกรวดพวกไร้ค่าเข้าใจปะล่ะคะ <laughs> อะไรคือล่ะคะ คำไม่มีความหมายเอาออกเลยตัดออก ต้อง ต้องคืออะไรอะทำไมต้องต้องเลยไม่ต้อง ไม่ต้องก็คือไม่ต้องไง ต้องคือต้องไง ต้องทำปะล่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ มันต้องเรียนจบก่อนเข้าใจปะล่ะ ถ้าการศึกษาดีหัวต้องดีเข้าใจปะล่ะ ดีคืออะไร ดีคือเดี๋ยวเราครอบครัวแล้วตัวเองได้ชอบครอบครัวเข้าใจปะล่ะรอรออืมอืมแต่งเลย <laughs> รอ อะไรวะ in love in love อะไรอยู่คนเดียวก็ได้ยินได้เข้าใจปะล่ะ หูดี เออฉันให้แม่ดูนี่เว้ย เรื่องเชื้อโรคอืมแม่ฉันเหมือนดีใจนะ แต่ก็ไม่รู้สึกอะไร บอกว่าฉันถามแม่ว่าแม่เชื่อไหมเนี่ยว่าในหลวงอะมองทุลีเสมอ ทุลีอะไรกูไม่ใช่ทุลี <laughs> เขาจะเวลาแบบว่ามองคนที่แบบว่าจนๆเสมอ ฉันก็เลยนั่งคิดเออว่ะ แต่วาระจิตสามารถสอบได้ฉันน่ะโดนเอาเปรียบจนฉันเลิกแบบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะไม่มีเพื่อนละ <laughs> เพื่อนฉันกำลังติดคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะเข้าใจปะล่ะ <laughs> เพื่อนติดควยอยู่เดี๋ยวมันก็เลิกไม่หรอกแกก็อยากมีแฟน แต่เดี๋ยวพอคนนี้เบื่อมันก็หาผัวดีได้ปล่อยแม่ง อืมเนาะเนาะ <laughs> อะไร <laughs>